สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีอุเกาะนะคะ วันนี้โอ้โห คนมันคือหลายแท้ คนคือหลายก็เขียดแท้มือนี้น่ะ เห็นแต่แสงไฟ ว้าว เราจะไปทางไหนอ้วน อ้วนส่องดูสิ เนี่ยเรา มาส่องอึ่งกับน้องพลอยนะทุกคน เอาใครล่ะสาวปาน ใครอ่ะ ได้ไหมอ้วนอ๋อส่องเอาตักเอาไหมพลอย จะได้ไหม จะได้ไหม ชึบ ได้แล้วนี่เอาไปอีมาอ้วน อ้วนมา มาพลอย มา ส่องไป ถือ
เออทางค่อยทางค่อย
เดี๋ยว โอ้ยมันส่องเห็นไหมน่ะ เอามันไปหมดแล้ว จับมันก็ได้
ได้เยอะยังสาวปาน โอ้ เยอะมาก
จับดูไหมยกไหม ตัวไป ไป แล้วหนึ่งตัว
อย่าวีแห้งล่ะ
เดี๋ยว จับมาเดี๋ยวเข้าไปก่อน จับไปนะ
เองที่ไหน
ของพ่อไม่ส่งก็ได้ โอ้ เราได้แล้ว หนึ่งตัวแหกมัน
โอเค
โอ้ ได้ไหมพ่อ โอ้ตัวที่สองตัวที่สอง ว้าว ได้ไหม อึ่งไหม
คนหลายแต่ ก็หอดลอยกระทง เขาอยากตักอ่ะ
ไหน เอาคือเป็นสองตัวมันก็ได้ตัวเดียว เนี่ย ตัวที่สาม
ป้าอ๊อฟขอดูหน่อย
พวกก็ต้องอยู่ได้พวกแรกเขาเห็นเยียวๆ
สิเลย
เอาก็เยียวๆอยู่ดิ ไปดูของแม่ออฟอยู่รถซาเล้งเต็มถังไปเบิ่งเลย
ใช่ มาหึงแหละ
มาแล้ว ฮะ โอ้ค่อย
ได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม
ได้
ได้หนึ่งตัวที่สี่ใช่ไหมหรือตัวที่สาม
สี่
ตัวที่สี่ ตัวที่สี่ใช่ไหม ทีนี้ ส่งไหนก็ได้ ตัวที่ห้า ไหนอะ ตัวที่หกอยู่ไหน ตัวที่หก
อะไรเพิ่งห้าตัว
ใช่เหรอ
ใช่
โอ้เอาพ่อน่ะตัวอะไรน่ะกระแตนมันน่ะสองตัวนี่พ่อนี่ เฮ้ย มาแต่สว่างเหรอ
คนเยอะมาก
คนเยอะยิ่งกว่าไปเอาบุญบ่ คนนี้นี่น่ะเยอะบุญง่าย
คนเยอะมาก
โอ้ยมันอยู่ไกล ว้าว ใครอ่ะ เอาไปดูลุงพล
นู่นน้องอาชีผู้ อาชี
พ่อภูเขาไป
ชีได้เยอะยัง โอ้เยอะจังเลย
โอ้คนเยอะมากทุกคน อันนี้พ่อเปานะ เบอร์21ส่วนด้านนี้ น้องอาชิ ดู โอ้โห นี่แม่อาชิเก็บเขียดน้อยทุกคน โอ้ได้เยอะเลย ชี้ได้อะไร โอ้
ได้ทุกอย่าง
ทุกอย่างเลยป่ะชี้
ใช่
ปลาเก่งได้ชี้น่ะ โอ้โห คนมารวมอยู่ที่นะคะสระของแอดออเนาะ เยอะมากคน ลุ้นพอจะได้ไหมทุกคน ได้แล้ว หนึ่งตัว ไหน ไหน ฮะ ว้าว ไหนอะ โอ้หนึ่งตัวผลงานพลอยแม่ออฟนะทุกคน นี่คือแม่ออฟ โอ้ ฮะพลอยพลอยนู่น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  นู่นนู่นลงไปก่อน เนี่ยลงมุมนี้ลูกนี่ เราต้องสอดอันเอ้ามันมุดแล้วบ่ เอ้ามันยังมันมุดแล้ว มันได้ยินเสียงเรามันมุดแล้ว <laughs> โอ้ อันนี้ลุงถา ปูจิ๋ว โอ้ เก็บเขียดน้อยบ่ปูจิ๋ว โอ้ ปูจิ๋วเก็บเขียดน้อยทุกคน
เอาช่วงจ้อยเอาเมื่อมันหนาวบ่จ้อย
<laughs>
กินมือกระ
ตัวที่สองของหมูอ้วนมา เข้ามา ว้าว อุ้ยเอ๊ะ โอ้ นี่อึ่งเข้าเบ้านะทุกคน มันกำลังจะออกมา